สวัสดีค่ะ ทักทายกันอีกครั้งนะจ๊ะ โอ้ย ลมแรงมากเลย วันนี้มาตรวจสภาพป่าจ้ะ ว่าตอนนี้สภาพป่าเป็นอย่างไรบ้าง ลมหนาวมาแล้ว โอ้ย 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 ดูป่านะ เป็นยังไง นี่เลยป่าช่วงเวลานี้ พื้นค่อนข้างแห้งอยู่นะ เอ๊ะ ฝนก็ตกอยู่นี่ ทำไมพื้นแห้ง ดูสภาพแล้ว มีอะไรให้เราดูบ้างไหม เห็นอะไรแวบๆ ดูสิจ๊ะ คืออะไร นี่เห็ดอะไรนี่เพื่อนๆ สวยมากเลย กินได้ไหม ไม่กล้าเก็บ รู้สึกว่าต้นไม้จะล้มเยอะเลยตอนนี้ อุ้ย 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 ดูสิ แห้งหมดแล้วอะ ไม่ค่อยมีแล้ว มีหน่อยเดียวเอง พอได้เก็บจ้ะ พอได้เก็บ เก็บหน่อยนะ ไม่เยอะเท่าไหร่อะ แต่พอได้เก็บจ้ะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อุ๊ย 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 ตรงนี้ดอกค่อนข้างสวยมาก ดอกงาม ป่ากำลังสวยเลย ไม่ชื้นไม่แฉะมาก พอได้เก็บอยู่จ้ะ ไม่ได้ตั้งใจมาเก็บนะเนี่ย แค่ขับรถผ่านมาเฉยๆ <laughs> ขับรถผ่านมาเฉยๆ จ้ะ ถุงมือก็ไม่ได้เอามา ดอกใหญ่มากเลย ดอกนี้ ตรงนี้เยอะเลยจ้า เพียบเลย ยาวไปนู่น ขายาวสวยมาก เลือกเอาจ้ะ สวยเลือกได้ เอาแต่ที่สวยๆ เพราะว่าบางกลุ่มก็บานหมดแล้ว ขายาวสวยมากเลย ไปกันจ้ะ ออกป่าจ้ะ พอได้แกงจ้ะ ลมพัดแรงมาก ค่อนข้างหนาวเลยนะนี่ เดี๋ยวเราไปต่อกันจ้ะเพื่อนๆ มาแล้วจ้ะ ในที่สุดเราก็มาถึงบ้านแล้วจ้ะ มาถึงบ้านแล้วก็ยังไม่ได้พักผ่อนจ้ะ ต้องมานั่งทำเห็ดอีกจ้ะ เพราะว่าตอนไปเก็บไม่ได้ตัดขาจ้ะ ตอนนี้เราก็มานั่งตัดขากันนะจ๊ะ ขนาดเลือกสวยๆก็ยังไม่วายเก็บหลงมา บางอันก็ไม่สวยเลยจ้ะ แต่ก็ขาใหญ่อยู่นะ ขาสวยมากเลยจ้ะ ดอกสวยอยู่ ดอกงามจ้ะ ก็ทำไปจะทำไป อันนี้ไปเก็บมาไม่เยอะ เก็บมาแค่พอเอาไว้ทำแกงผัดมั่งอะไรมั่งยำมั่งเนาะ ทำได้หลากหลายเมนูจ้ะ ดอกใหญ่ดีจังเลย ฝนตกดูเขาจะชุ่มฉ่ำน้ำนะ อุ้มน้ำ พยายามคัดดอกสวยๆมาอยู่นะ ขาใหญ่ดีจังเลย ดูดอกงาม งามอยู่เนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาดูตอนทำเสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ในที่สุดก็เสร็จแล้วจ้า นี่เลย ตัดขาเสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวก็จะนำไปล้างนะจ๊ะ ล้างแล้วก็ลวก แล้วก็เอาไว้ทำอาหารจ้ะ อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะแช่แข็งนะจ๊ะ ก็นี่แหละสำหรับผลงานวันนี้จ้ะ ไปทั่วเลยจ้ะ ไปรอบเลยจ้ะ ก็ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะจ๊ะ ก็ขอฝาก Ramida ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะจ๊ะ กับนัก YouTube มือใหม่นะจ๊ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกการติดตามทุกกำลังใจนะ ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะ ก็เป็นกำลังใจให้กันจ้า สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย